การใส่ใบตัดบางนะครับ ใบตัดบางๆแบบนี้นะครับ ทำไมนะครับ ผมถึงต้องเอาด้าน ด้านที่เป็นด้าน support นะครับ แหวน support เนี่ยนะครับ ขึ้น ขึ้นด้านหน้าแบบนี้นะครับ ตอนที่ที่ตัดนะครับ เดี๋ยวจะ ให้ดูนะครับ คือผมก็ไม่รู้นะครับว่าแบบไหนมันถูกแบบไหนมันผิดเหมือนกันนะครับ แต่นะครับลักษณะของ ตัว support นะครับ ตัวใบตัดนะครับ เดี๋ยวเราจะดูกันนะครับ ตัวนี้นะครับมันจะมันจะมีบ่าที่มันยกขึ้นมานิดนึง เวลาเราใส่นะครับใบตัด ถ้าถ้าเราใส่ด้านนี้นะครับ สังเกตตรงขอบของใบนะครับ มันมันจะ มันจะพ้นขึ้นมานะครับ แต่ถ้า เราใส่ใบตัดด้านนี้นะครับ ถ้าเราใส่แบบนี้นะครับ แหวนตัว support นะครับ ตัว support ตรงนี้นะครับ เดี๋ยว เอาตรง support ออกก่อน อ่ะ สังเกตดูนะครับ อ่า ตัวนี้มันจะสนิทพอดีนะครับ กับขอบใบนะครับ ขอบใบมันจะนั่ง มันจะนั่งแท่นตรงแหวนตรงนี้พอดีนะครับ แบบนี้นะครับ ดังนั้นแล้วผมก็เลยเลือกที่จะ เอา อ่า ตัวด้าน support ขึ้นด้านบน ให้ใบมันอยู่ด้านล่าง ในลักษณะ อ่า แบบนี้นะครับ มันจะนั่งพอดี แล้วก็ตัว ประประกับนะครับ ตัวประกับมันก็จะล็อกใบไว้พอดีนะครับ แบบนี้นะครับ โอ้อยู่ดีๆ มันล็อกเฉยเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ ใครพอมีวิธีนะครับในการผ่า แก้นะครับ คอมล็อกนะครับ พยายาม อ่าฉุดกระชากลากถูแล้วนะครับ มันสตาร์ทไม่ออกนะครับ ตอนนี้ ขดลวดยังไม่เสียนะครับ วัดดูแล้วนะครับ ทีนี้ว่าจะผ่า จะผ่าออกมาดูนะครับ ว่าข้างในเป็นยังไงนะครับ ใครพอมี วิธีนะครับ ในการผ่าให้มัน โอเคโอเคนะครับ ตอนนี้ผมผมคิดว่าจะผ่าจากตรงนี้นะครับ จะจะตัดจากจุดนี้นะครับ จะตัดตามรอยเนี่ยนะครับ แล้วก็รอบรอบรอบนี้นะครับ เพื่อที่จะเอาเปิดฝา แล้วเราก็จะเชื่อมปิดปิดเหมือนเดิมนะครับ เรา เราคลายให้ให้ ให้คอมมันหมุนได้ แล้วเราจะปิดเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าต้องถ่ายน้ำมันคอมออกหรือเปล่านะครับ เราจะผ่าจุดนี้ได้ไหม ลองใครพอพอเคยผ่านะครับ สอบถามข้อมูลด้วยนะครับ อันนี้จะผ่าให้มันเคยผ่าแต่แบบให้มันใช้งานไม่ได้นะครับ ทีนี้เราจะผ่าให้มันใช้งานได้ คือจะเอาไปทำปั๊มลมแล้วก็จะทำ อ่าคลิปให้ดูนะครับ การทำปั๊มลม เพราะว่าเสียดายนะครับ มอเตอร์มันยังใช้ได้อยู่นะครับ ขดลวดมันยังไม่เสีย แต่ว่าคอมมันล็อกนะครับ ก็เตรียมความพร้อมแล้วนะครับได้ใบตัด มาแล้ว เตรียมไว้ห้าใบนะครับเป็นใบตัดแบบแบบบางๆนะครับแบบบางๆนี่นะครับ ใบตัดบางเพราะว่าเคยใช้แต่ใบตัดบางนะครับ ถ้าเป็นใบตัดแบบหน้าหนามันมันใช้เวลานานในการตัดนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนใบตัดก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้ก็ใช้จนบาง ผมจะใส่ด้านนี้นะ อ่ะเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะ ผ่า ตรงนี้นะครับ จะผ่าแบบนี้ก่อน เดี๋ยวพอมาจุด ถึงตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราค่อยดันดันไอ้ ตัวนี้ออกไป นะครับ เดี๋ยวลองดู เหมือนว่าเราจะผ่าแบบ รุนแรงเกินนะครับมันทะลุ มันทะลุฝาด้านนี้นะตอนแรกว่าจะจะผ่าแค่ให้รอยเชื่อมมันมันมันแยกจากกัน ตอนนี้มันทะลุไป ทั้งสองฝาเลยนะครับ อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะเราตัดตัดออกไปเลยแล้วกันนะครับได้ก็ได้ไม่ได้ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับเพราะว่าเราก็เดี๋ยวเชื่อมปิดตามตามรอยตรงนี้นะครับตอนนี้มันทะลุ ไปด้านในแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ลองดูนะครับว่ามันเหมือนมันใกล้จะทะลุแล้วนะครับ ลองเคาะเคาะดูก่อน น่าจะยังนะครับ เดี๋ยวอีก ติดตรงไหน ออกแล้วออกแล้ว อืมออกแล้ว ว้าว นี่นะครับด้านใน อู้สนิม ถึงว่านะครับมันสตาร์ทไม่ออกนะครับ มันเป็นสนิมนี่เองนะครับเห็นไหม อันนี้คือรูดันออก เนี่ยที่ผมบอกว่า ความชื้นนะครับ ถ้าความชื้นได้เข้านะครับสนิมนะครับนี่สนิมฝุ่นสนิม นี่นะครับยังไงก็สตาร์ทไม่ออกนี่มีแต่สนิมเลย อ่าดูนะครับเนี่ย มีแต่ฝุ่นสนิมทั้งนั้นเลยนะครับ อันนี้ขดลวด ขดลวดน่าจะยังไม่เสีย ครับ แต่ เราต้องได้ล้างก่อนนะครับ แต่เราจะทำยังไง ก่อน อ่ะเดี๋ยวผมพิจารณาก่อนนะครับ ลักษณะที่มัน มันติดนะครับคือมันล็อกมันไม่หมุนนะครับเดี๋ยวเราลอง เคาะเคาะดูนะครับว่ามันจะหมุนไหม เนี่ยนะครับ สังเกตว่ามันจะขยับไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คืออาการคอมล็อกนะครับ เนี่ยหมุนได้แล้วนะครับ มันก็จะติดๆเดี๋ยวลองเคาะให้มันหลุด อ่ะประมาณนี้ ยังติดอยู่ โอ้ยแน่นเลยทีนี้ อ่ะหมุน มันได้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวค่อยๆทำแล้วกันนะครับ มันเหมือนมันจะติดอยู่ข้างล่างมันมีอะไรติดอยู่ มันมันไม่ work นะครับมันติดติดขัดขัดนะครับ ถ้าเราใช้ไปมันก็จะติดอีกนะครับ เนี่ยนะครับ พอไปปุ๊บแล้วมันก็จะติดกึกกึกนะครับเหมือนมันติดอยู่ข้างล่างนะครับ เนี่ยนะครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวมันติดเดี๋ยวมัน เมื่อกี้นะครับปล่อยลองปล่อยไฟเข้าไปแล้วนะครับไปแล้วก็ไปหยุดนะครับ หมุนไปแล้วก็หยุดแล้วก็ไม่หมุนเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะผ่าต่อนะครับ เราจะผ่าข้างล่างนะครับถ้า มันแก้ไขไม่ได้ยังไงก็ไม่เอาแล้วกันนะครับหรือว่า เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับว่าจะสามารถแก้ไขได้ไหมเดี๋ยวเราจะผ่าต่อนะครับ เราจะผ่าลงไปด้านนี้นะครับเพื่อที่จะเอายกมอเตอร์ตัวด้านในออกมานะครับ
Wow.
ไม่รู้มันทะลุไปไหม โอ้ทะลุไปแล้ว แล้วก็ อันนี้มอเตอร์ถึงนี้แสดงว่าเราต้องผ่ามาตรงนี้ ผ่าด้านนี้ก่อน เสร็จแล้วเราก็จะมาด้านนี้ งานที่เราออกก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวเราจะเข้าใหม่นะครับ แล้วเราก็จะตัดรอบมาตรงนี้ ต้องค่อยๆเคาะนะครับ อ่ะเห็นไหมเราเราจะมองเห็นแล้วนะครับ เนี่ยนะครับเราผ่าออกมามันจะมี อ่า มอเตอร์อยู่ด้านใน ไม่รู้ว่าเราโดนขดลวดหรือเปล่านะครับ อันนี้ยังไม่ออก ถ้าโชคดีเราก็จะซ่อมได้ ติดอย่างนิดนึง อ่ะเห็นไหมครับทุกคน มาดูด้านในนี่เห็นไหม อันนี้เป็นสนิมนะครับ นี่เป็น มันไม่รู้มันติดอะไรอยู่ นะ เดี๋ยวผมจะยกตัวมอเตอร์เนี้ยออกนะครับมันจะมีหมุดที่เขาเชื่อมไว้อยู่ตรงเนี้ยนะครับ น่าจะสองสามจุด กับจุดนี้นะครับมันเป็นหมุดยึดนะครับเดี๋ยวเราต้อง เจาะออกนะครับ จะได้หรือเปล่า เนี่ยมันติด มันติดอยู่ข้างล่าง อ่ะแบบนี้นะอ่ะเดี๋ยว ดูกันต่อไป อ่ะดูจุด เนี่ยนะครับวงแหวนที่ ตรงฝามันที่เราเราผ่าเลยลงมานะครับ จริงแล้วมันต้องผ่ามานิดเดียวนะ มันจริงแล้วมันต้องมันต้องผ่ามาแค่วงด้านนอกนะครับวงด้านในนี่มันไม่ต้องผ่ามาทะลุนะครับเพราะว่า มันสามารถ ดึงออกได้นะครับ แต่ว่าจุดจุดที่เชื่อมเรา อันนี้ไม่ตรง เราผ่าไม่ตรงนะครับมันเลยไม่ทะลุเนี่ยเห็นไหม อย่างเงี้ยมันมันก็เลยติดจุดเชื่อมอยู่นะครับอันนี้มันเลยเลยจุดเชื่อมแสดงว่า เราต้องผ่าผ่าเอ่ออยู่ด้านใต้ตะเข็บนะครับ เราต้องผ่าด้านใต้ตะเข็บ รอยเชื่อมลงไปอีกนิดนึงนะครับมันถึงจะ มันถึงจะขาดถ้าถ้าเราแบบอย่างจุดเนี้ย เนี่ยเราผ่าเหนือเหนือตะเข็บมานิดนึงมันจะติดนะครับมันจะติดแสดงว่าเราต้องผ่าเลย เลยจุดจุดเชื่อมลงไปอีกนิดนึงนะครับ บางคนบอกว่าเอาเอากระแทกกับไม้ก็ออก เดี๋ยวลองกระแทกดูนะครับ แต่ว่าน้ำมันนะเดี๋ยวเอาน้ำมันออกก่อน อ๋อนี่ออกแล้วครับ ออกแล้วออกแล้ว อุ้ยขนลวดเป็นรอย อึ๊บอึ๊บ อึ๊บอ้ายออกแล้ว นี่ตัวปัญหา นี่คือตัวปัญหานะครับโอ้ยแกนมันเป็นสนิม นี่ แกนมันเป็นสนิมนะครับมันมาเบียดกับไอตัวขอบ เนี่ยทุกคน ตรงแกนเนี่ยมันเป็นสนิมนะครับ เนี่ยเห็นไหม เนี่ย ตรงขอบขอบเนี่ยเป็นสนิมนะครับ ถึงว่าเราเวลาเราไอ้ ไอ้นี่ไปแล้วมันติดนะครับ แกนโรเตอร์นะครับสนิมขึ้น เนี่ยเป็นก้อนๆเลยนะครับ ถึงว่ามันติดนะครับ นี่ที่ผมบอกว่าอากาศจะให้มันเข้านะครับ เพราะความชื้นนะครับ มันเป็นสนิม ตรงขอบฝั่งนี้ก็สนิมเพียบเลย เนี่ยนะ อ่ะอย่างเงี้ยนะครับสนิมนะครับ แต่ลวดเราจะใช้ได้ไหมนี่ น่าจะยังใช้ได้อยู่นะครับ เมื่อกี้ ตรงเนี้ยกระแทกหน่อยนึงไม่น่าจะเป็นไรมั้ง อ่าเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกันกับเขาก่อนนะครับ เดี๋ยวเราทำคลิป ทำความรู้จักกับ ภายใน เนี่ยนะครับเห็นไหม เห็นไหมครับด้านใน เนี่ยด้านในตรงนี้สนิมเต็มเลย ถึงว่าโรเตอร์มันติดนะครับ ตรงนี้ก็สนิมนะครับโรเตอร์มันติดด้านขอบนะ อ่าเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกันสักเล็กน้อยก่อน ตอนแรกเราคิดว่ามันเป็นปัญหาที่ อ่าตรงโรเตอร์ที่มันเป็นสนิมตรงนี้นะครับ จริงแล้วไม่ใช่นะครับ อยู่ข้างล่างเลยตอนนี้ติดแน่นตึบเลยนะครับไม่หมุนเลยนะครับ มันจะติดอยู่ข้างล่างนะครับมันจะมี น่าจะเป็น อะไรสักอย่างติดอยู่ข้างในนะครับ เอาสรุปแล้วกันนะครับสรุปว่านะครับโปรเจกต์นี้ เอาจบไว้เพียง เท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปศึกษา ตัว รายละเอียดของ การทำงานแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะเป็นการรื้อนะครับระบบด้านในว่ามันติดอะไรแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามารื้อดูกันนะครับสำหรับ การซ่อมนะครับคงไม่ซ่อมแล้วนะครับ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ